บอกว่าแม่แจ่มเจ้านั้นเกิดนอดเหลือหลายเรื่องที่มันกลายมาลัวไพ่เหมือดสิ้น
จังซาน
บอกให้เราไล่สินภาละสิขาโค้งตาวถึงฐานะสิบ่เป็นกาวแม่นจนให้โง่โค้งไหวพอยั่งต่อไปบอกซะแม่ชีใจสิขาดโอ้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 
โอ้ย แม่เอ้ยไปเว้ากับพระกับเจ้าบุญกองกับบ่เคยเว้าจักเทีย
แน
สิไปเว้าแบบใดล่ะแม่ให้อีพ่อโค้งตาวขึ้นนั่นน่ะแม่
่ เว้าหวานหวานตัวพระเพิ่นมักเว้าม่วน
ก็บอกหวานหวาน
บ่เห็นสีกากอบตี
โอ้ แต่มาหวานคักหวานเนี่ยที่อีนั่นก็ได้ โอ้ยมันก็กินบ่เรียกบดเว้ยเนาะเฮ้อ
พระ
จ้า
ไปเว้าตาแนวดีๆบอกว่าศึกษาไปอยู่เฮียนอยู่ซ่านอย่าสิอยู่ถอบบวชไปก็บ่ได้หยังดอกอยู่วัดนั่นนะ
ไปบอกตรงๆว่าให้สิก
ศึก
คันหาเล่าบ่สิกเด้แม่
คันเราบ่ศึกแม่นบ่ลูกหลา
จ้า
บอกว่าแม่สิขายควาย
โอ้ คันหาขายควายบอกว่าขายควายแล้วหาเพิ่นบ่สึกเด้แม
บอ่กว่าแม่สิขายเฮียน
คันบอกว่าขายเฮียนแล้วเพิ่นบ่สึกเด
บ้อกว่าแม่สิขายนา
คันบอกว่าขายนาแล้วหาเราบ่สึกเด้แม่
บอกว่าแม่ป่วย
คันบอกว่าป่วยแล้วหาเพิ่นบ่สึกเด้แม่
บอกว่าแม่ตายว่าซั่น
คันหาบอกว่าเจ้าตายหาเพิ่นบ่สึกเด้
มันสิว่าเว้ายากเจ้
เอาก็หาคนมันใจแข็งอยู่เนาะ
ป่วยแล้วก็แล้วตายแล้วก็แล้ว
เออ
กูเอาจังสี่ซะละ
เอาจังได
มีแผลอยู่
มีแผน
บอกว่าแม่สิเอาผัวใหม่
เอาผัวไหม
เออ
เอากับไผ
เอาบักฝันพ่อนั่นล่ะ
บักฝันพ่อบ่ต้องเอาดอก
เอาไผ
เอาพญาวันหน้านี่
บ่ ยังสิคักตัวนั้นเซ็งๆ
นั่นแล้ว เมื่อสาวบุญกรองได้ถูกมารดาแนะนำเช่นนั้นแล้วจึงไปที่วัดบ้านดอนว่าน แต่หลวงพ่อบุญไปนั่งทำวัดเสร็จพอดี จะได้กล่าวกับหลวงพ่อว่า หลวงพ่อเป็นจังไดน้อเจ้าค่ะ มาบวชอยู่วัดอยู่ว่านี่สุขสบายดีบ่หลวงพ่อ
โอ้ยบ่ทันได้โตดอกแม่ออกเอ้ยถ้าให้ฝันซะก่อนจังค่อยมาขอเด้อเลขเด้อ
โอ้ยบวชหลายจนหูตึงเนาะแม่ใหญ่ เว้าเรื่องหนึ่งแล้วตอบอีกเรื่องหนึ่ง
แม่ออกปานใดมาขอเลขน้อ้
หลวงพ่อเอ ยบ่ได้มาขอเลขขอเบอร์ดอกจ้าจำ
เอาแม่นเสียงพาย
เสียงบุญกองชื่อบุญกองได้บ่
บุญกองใดน้อบัดนี้น้อ
บุญกองลูกไม่แยกกอบ
ไว้ลูกสาวหลวงพ่อตัวนี้แม่
จ้า
เอ้า อีหล่าตัวนี้แม่นไปจังไดมาจังไดน้อลูกหล่าเอ้ย
โอ้ยได้ข่าวว่าหลวงพ่อมาบวชอยู่ว่าบ้านน้องดอนหวานนี่ละ ก็เลยมาถามข่าวเปลี่ยนจะได้หลวงพ่อสำบายดีบ
โอ่้ยเว้าพื้นหลวงพ่อมาบวชอยู่นี่ก็สุขสำบายดีอยู่ดอกลูกหล่าเอ้ย
บวชมาโดนๆจังสีคืดอยากสิกบ่หลวงพ่อ
ห่วย บ่เรื่องสิกขาลาเพศก็บ่คิดอยากสึกแล้วลูกหลาเอ้ย
สิมาบวชเอาหยังเสาศาลาเขาก็บ่ให้เด้เสาวัดเสาโบสถ์เขาก็บ่ให้
เอาเขาบ่ให้ในติบัดนี้ไปเขาบ่พับใส่ยามให้จักเสาในติเดี๋ยวนี้
โอ้คันจิกไปแล้วเอาบาตรไปนำเขาก็ว่าผีบ้าซั่นล่ะเนาะ
โอ้เขาบ่ให้หยังจักอย่างดอกติ
สึกซะหลวงพ่อ
บ่สึกดอกอยู่มันจังซี่ล่ะบ่ให้หยังก็สิอยู่มันเฝ้าวัดเฝ้าวาไปจังซี่ล่ะลูกหลาเอ้ย
หลวงพ่อเอ้ยบุญกองมามื้อนี้ก็บ่ได้มาซื่อๆเด้เจ้าค่ะ
แม่นมีแนวใดมาฝากหลวงพ่อน้อลูกหลาเอ้ย
แม่เจียมเจ้าบอกคิดว่าบอกว่าคิดฮอดพ่อนั่นเหลือหลาย
ฮะ
เรื่องทั้งหลายกายมาลุอภัยให้หมดสิ้น บอกไล่ศีลละผืนผ้าล่าสิกขาแล้วโค้งตาว ถึงฐานะบ่เป็นก้าวถึงจนให้พ่อย่าง อีแม่บอกบุญกองมาบอกหลวงพ่อว่าให้สิกซะหลวงพ่อไปอยู่บ้านอ้ยู่เฮือนเฮาทอ
โอ นี่ตีแนวฝากกันนะ
จ้า
โอ้ยกลับไปคืนเอาคืนไปบ่เอาดอกไปบอกแม่เจ้าหลวงพ่อบ่สึกดอก
คันบ่สึกอีแม่แล้วสิขายควาย
เอาอย่าขายก็ขายภาษาควายอีตู่ขี้ตาตัวเดียวหั่นขายโลด
สึกซะ
บ่
คันบ่สึกอีแม่แล้วสิขายเฮียน
เอาขายก็ขายตัวละว่าเฮียนมูลเล่าตัวละให้เราขายโลด
สึกซะ
บ่สึก
คันบ่สึกอีแม่แล้วสิขายนา
ขายก็ขายตัวเนาะสิมายากนำพาเฮ็ดหยังภาษาไฮ่นาซื่อๆบ่สึกดอกบ่ได้ไปเฮ็ดกินนำผู้ใด
ขายนาก็บ่สึกติ หลวงพ่อเอ้ยตอนนี้อีแม่เล่าป่วยรถ1669มาจอดตั้งแต่บ้านเฮาเด้หลวงพ่อ
เอาก็สิยากหยังก็เอิ้นเขามาเอาก็แล้วตัวสิมายากหยังนำพานำเจ้าภาษาคนป่วย
บ่มีผู้มาป้อนข้าวป้อนยาเด้หลวงพ่อหลวงพ่อไปป้อนข้าวอีแม่แน่หาเล่าสวง
โอ้ย หลวงพ่อบ่แม่นหมอพอสิมาป้อนเขาคนก็เซาป่วยว่านี่แม่
บ่แม่นป่วยธรรมดาเด้หลวงพ่อ
เป็นจั่งใด
ป่วยใกล้สิตายแล้ว
เอามันสิยากหยังก็ให้มันตายลงเป็นหยัง
คิวต่อแม่ใหญ่วันนี้นี่ล่ะอีแม่
เออนั่นล่ะให้มันตายโลดแฮ่งดี
เป็นหยังอ่ะ
เอามันตายมื้อใดก็มามนต์หลวงพ่อแน่เด้อ
หมดเนี่ยหยัง
เอาพอสิได้ไปสวดนั่นแหล้วพอสิได้เงินซองมาจ่ายค่าเลขเขานี่
เอาเป็นพระก็ซื้อเลขอยู่ติ
พระนี่แหละแฮ่งซื้อเลขดี
โอ้ห่วย
พระหากินนำผีลอตเตอรี่ก็หากินนำพระต่อเจ้าบ่จักติลูกหลา
มาเบาคือแต่บัดนี้
เอากะอีหลีตัวละเนาะ
บ่สึกติหลวงพ่อใกล้สิตายเพหันใจแมบแมบเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเนี้ย
บ่สึกหัวมันดอก
ขันหลวงพ่อบ่สึก อีแม่เราสั่งความมาค่ำสุดท้ายแล้วได้หลวงพ่อ
โอ้ยจะมาหลายแนวสั่งเถอะเดี๋ยวนี้แม่
หลายตัว
เป็นจะไดสั่งความสุดท้ายว่าจะได
ขันหลวงพ่อบ่สึกอีแม่เล่าบอกว่า
ว่าหยัง
เล่าสิเอาผัวใหม่
ว้าว
นั่นแล้ว
จะว่าโพดแต่เท่านี้แหมเอาอีหลีเตะได้ดิแหม
เล่าสั่ง เอาอีหลีเล่ามักกันกับพ่อใหญ่วันหน้าไว้แล้ว
ว้าย
นั่นแล้ว
เขาห้านี่สิร้อยเอาเมียข่อยเท่าได้ไหม
นั่นแล้ว
บ่ได้ดอกบ่ได้ดอก
เฮ็ดจังไหนล่ะหลวงพ่อบัด
ว่าหลวงพ่อมันก็สิสึกเถอะตัวเนาะขันว่าแม่นแนวนี้แม่เนาะ
สึกอีหลีบ่
สึกมันเลยแหละ
โอ้เอาจังสั่นฮอดมื้ออื่นบุญกองก็สิมาหับเด้อหลวงพ่อเด้อ
เอาเดินทางก่อนลูกหลาเอ้ย
ในตอนนั้นบุญกองก็ได้กลับไปบ้านไปบอกข่าวอีแม่บุญกอบตื่นขึ้นยามมื้อเช้าก็ไปหับหลวงพ่อบุญโกยอยู่วัดอยู่ว่าสิกจากพระมาเป็นฆราวาสญาติโยมกลับมาบ้านมาเฮือนแล้วฮ้องใส่อีแม่เจ้าของว่าแม่
เสียงมาแล้ว
แม่เอ้ย
เออว่าจะได้ดอกกอง
แม่เอ้ยตอนนี้บุญกองนั่นได้พาอีพอสึกขาลาเพศจากวัดว่าอารามมาบ้านมาเฮียนเท่าแล้ว
เออ
แม่
เออ
เอาแม่
ว่าจังไหนล่ะ
ต่อตอนนี้เป็นต้นไปครอบครัวเฮากสิกลับมามีความสุขมีพ่อมีแม่มีลูกคือเก่า
มาติ
เจ้าไปเก็บขันหาไปแม่ไป
เก็บมาหยัง
ดอกไม้ขันแปด
ไปเก็บมาหยังแล้วคือบ่เขามาโลด
เอาบ่ทันได้เข้ามา
เป็นหยัง
ข่อยมาเว้ากับเจ้าก่อน
ว่าจังได
ให้เจ้าแต่งดอกไม้ขันหาขันแปดขันบักเบนเรียบร้อย
แต่งเฮ็ดหยัง
ขอขมาอีพอ
สิอันแต่งงานไหมสม
บ่ได้แต่งงานใหม่
เฮ็ดจังไดสนะ
ขอขมาอีพอ ให้เจ้าขอขมาอีพอ
ให้กูไหว้หม
เออก็ไหว้น่ะตัวเนาะ
ว้า
เอา มาเดี๋ยวมาวงมาไหว้เฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้ธรรมดาครอบครัวสิอบอุ่นผู้เป็นภรรยาต้องสมมาผัวเออเอาให้แล้วเนี่ยนั่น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 เออนั่นน่ะ
เท่าหานี่ก็ได้
นั่นล่ะเอาน้ำเหล้าเนี่ยนั่นน่ะ
จะแม่นพร้อมเขา ให้กูเฮ็ดอีหลีนี่
เฮ็ดอีหลีนั่นล่ะสมมาผัวกราบผัวงามงาม
บ่
หน้าที่ภรรยาที่ดีต้องกราบสามีก่อนนอนทุกวันพระ
เจ้ามึงอย่าเบา
แต่พี่น้องน้องเขน้องตุ่มประชาไทยก่อนสินอนกราบผัวสุคน
บ่มีหรอกมึงอย่าเบา
เอาเขาก็กราบนะตัวแม่เจ้าถามเบิ้งนางอยู่นี่เจ้าถามเบิ้งเลย
กันจุ่มทางในกูเสียอยู่กับทางนี้กูบ่เสียนี่
<laughs> เอาซุมทางนี้มันบ่กราบติว่าเถอะ
จะกราบหาหยังเบิ่งหน้านี่ไม่หยังจะละ
ใส่ผู้ใดกราบผัวก่อนนอนยกมือขึ้น ปาด
มึงจื้อไว้
เจ้าบ่กราบติแม่
บ่มันเสียเหลี่ยมกัน
เจ้าบ่กราบอีพอจักเทียน่ะ บ่กราบจักเทียเลยน่ะ
โอ้ยตั้งแต่มือเขาผ้าขวัญกราบอยู่
ติ
ตั้งแต่พอจำบ้านน่ะบอกสมบัติสมมากันเทเลกราบแต่มือเขาผ้าขวัญหลังจากนั้นบ่กราบ
เจ้าเฮ็ดจังไหน
สันแข็งนาบเอาเลยมันบอกบ่ฟังความเมาซุมือเลย
เจ้าถือเลขจักเทียบ่
บ่
นั่นละเจ้าเฮ็ดแล้วเจ้าสิถือเลข
แม่นบ่นาง
แม่น ยกคืน
ห่วย
นั่นน่ะขันบักเบนนั่นน่ะ
คือยีเลยเนาะอาเนาะ
เออ
เพื่อโศกมันบ่
นั่นละเอายกคืน
แม่นบ่ตับมันใส่ละบักฮานั่นก็บ่เข้ามาได้นั่นก็ได้
เราอยู่ทางนอก
ไปยืนแม่มันหยังอยู่หั่น
เราก็อาย
เฮียนซ่านบ้านซองกระตูบเถียงน้อยก็เคยอยู่เคยเช่าอยู่
เออ
โกยเอ้ย
เอาเอิ้นเบิ่ง
เข้ามาแม่โกย ไปยืนหยังอยู่หั่นโกยโกย บักโกย
บ่ปาก
หมาบ่เว้าเดินหือ
โอ้ย
โอ้ย
คือว่าแนวนั้น
เว้ากันดีๆ แน่แหม เจ้าก็อย่าพูด อย่าพูดแล้วใส่ว่าเจ้าเซาเครียดแล้ว
กูก็เซาอยู่นั่นล่ะ กูเคยหยอก กูก็เว้าจังซี่เนาะ
บัดนี้เจ้าเว้าม่วนๆ เอิ้นให้มันมีหางเสียงแน่
โอ้ เว้าม่วนๆ
เจ้าเห็นบ่พี่น้องหนองเขนหนองตุ่มพญาไทเอิ้นพ่อใหญ่วันนาพ่อทายกวันนา เขาเว้าม่วนพ่อใหญ่ทายก
เฉพาะเพิ่น
พ่อใหญ่วันนาเพิ่นก็ครับผม ลาวก็เว้าม่วน
บ่
เจ้าก็เอิ้นให้มันม่วน อีพ่อลาวบวชโดน เอิ้นให้มันมีหัวมีหาง
ว้าย
เออ คำขึ้นต้นให้มี คำลงท้ายให้มันหวานมันม่วน เออ ลาวเพิ่งบวชสึกใหม่
คำเว้ามีหัวมีหาง
จ้า
กูเห็นแต่ขี้กะปอมได้หัวกับหางนี่
โอ้ย มันคนละหัว
เว้าให้มีหัว
เอิ้นคนให้มันมีหัว มียศ มีตำแหน่งนี่คือหัว
โอ้ โอ้
มีหางก็คือคำเว้าพูดขานหวานขานเพราะให้มีจ๊ะมีจ้าน่ะนะแม่ มีหางเสียง
เอา เอิ้นใหม่ซะนะ
เออ เอาเอิ้นเบิ่ง
มึงคักเนาะบักห่ามึงเอ้ย บวชใหม่แม่นบ่ เอ้ย สึกใหม่
เออ สึกใหม่บวชโดน
โอ้ย กูสิมาเสียเหลี่ยมคนจักหน่อยหน่อย
เอาสิไปเสียเหลี่ยมจั่งใดแม่
ไอ้ทิด ไอ้ทิดจานคู่โกย
ครับผม
นั่น เห็นบ่
บัดใด มา ไอ้ทิดจานคู่เอ้ย เข้าเฮียนเข้าซานเข้าตูบเข้าตอง เจ้าอย่าไปยืนอยู่หั้น มาเฒ่ามา ไอ้ทิดจานคู่เอ้ย
โอ้ยเนาะ แม่นหยังล่ะ ได้หยังล่ะ คือจั่งขันอีหยังล่ะนั่นน่ะ
ขัน 13
เอ้า คือว่าขัน 13 เนาะ
5 กับ 8 ได้ร่วมกันไปหยัง
8 9 10 11 12 13 โอ้ หามันเอ้ย 13 อีหลีเว้ย
ปึกปานพ่อใหญ่วันนาเถ
เออ เอาขัน 13 กับขัน 13 ละหัวกะพอละ
เออ เอา กันนั้นนะ เอาเฒ่า
ว่าจะใด
ขันดอกไม้นี่บูชาตั้งไหว้เด้อเฒ่าเด้อ
โอ้ สิบูชาผัวติ
บูชาผัวจะมางามแท้ กูถืกเลขอีหลีนี่เด้อ วันที่ 1
เอา นี่ สาธุให้ถืกซะเฒ่าเอ้ย
เฒ่าเอ้ย ขอสมบัติสมมาเจ้าด้วยกายด้วยวาจาใจเจตนาบ่เจตนาต่อหน้าและลับหลังเด้อเฒ่าเด้อ
เออ
อโหสิให้เมียให้ลูกให้เต้าต่อเฮียนต่อซานสา เว้ากับลูกกับเต้า เว้ากับลูกกับเมีย มีแต่คำดีๆ คำงามๆ เด้อเฒ่าเด้อ
เออ เฒ่าเอ้ย ข้อยอโหสิให้เจ้าตั้งแต่มื้อข้อยหนีลงเฮือนไปบวชแล้วล่ะแม่เฒ่าเอ้ย ข้อยบ่เคียดบ่ขมอีหยังจักอย่างให้เจ้าตั๊วแม่เฒ่าเอ้ย แต่ว่าบัดนี้เฮามาอยู่พร้อมหน้า พร้อมตาสามคนพ่อแม่ลูกเฮาแล้วเด้เฒ่า ต่อไปนี้เฒ่าเว้าแต่คำบ่ครอบครัวเฮาในเฮือนเฮาเด้อแม่เฒ่าเด้อ
จ้า
ป๊าด จ้าหวานแต่ข่อยขนคิงลุกเลยเฒ่า
<laughs> เจ้าคือกันล่ะเฒ่า
เป็นจั่งใดแม่เฒ่า
เว้ากับลูกกับเต้า เว้ากับลูกกับเมียในเฮือนในซานก็เว้าแต่คำม่วนๆ เด้อเฒ่าเด้อ
ครับผม
เบ้ย จะแม่นหวานคักหวานแน่ พ่อใหญ่แม่ใหญ่เอ้ย